ยเอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องนะครับ พามาเที่ยวเบิงควายดอนนะพี่น้อง ควายงามนะครับ พอแนะนำตัวด้วยครับ
พ่อชื่อพ่อสมพงษ์ปาประแพนะครับอยู่ บ้านหนองไห้ตำบลหนองไห้อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับเป็นมือใหม่หัดเลี้ยง
ครับ
ซื้อควายมาแรกๆนี่ก็สามโตนะครับเบามาพาไปซื้อมาจากทางสระบุรีนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเชื่องวันนี้นะครับซื้อมาแล้วเชื่อง เนี่ยควายทองนะครับเพิ่งซื้อมา
เป็นไงครับพ่อเลี้ยงใหม่ๆเป็นยังไงครับการปรับตัว
โอ้เลี้ยง เลี้ยงแล้วหักนะครับบ่จะขายเด้อเลี้ยงแล้วหักหัก เลี้ยงแล้วรู้สึกว่าเขาเขาเป็นเขารู้จักคุ้นคนเนาะครับควายเผือกเนี่ยเขารู้จักคุ้น
ครับ
ตอนแรกมาใหม่ๆนี่บ่ทันสนสะพายตรงนี้เนาะครับบัดพอ มันจับใหม่ๆก็ย่านมันก็ย่านเฮาเฮาก็ย่านมัน ต่อมาก็รู้โอ้ยคุ้นคำคุ้นฮู้กอดได้หยังได้ ฮู้ครับ
ครับ ตัวนี้ชื่อหยังก็ครับพ่อ
ตัวนี้ซื้อแม่ชมพู่ครับมาตั้งซื้อไม่แม่ชมพู่
อ๋อแม่ชมพู่นะครับพี่น้อง
แม่ชมพู่ พอเพิ่นสีชมพู่
สูง
ก็เลยซื้อว่าแม่ชมพู่
สูงประมาณเท่าไหร่ครับพ่อ ร้อย
แม่นี่แม่นี่ร้อยสามสิบห้าครับ
อ๋อร้อยสามสิบห้านะพี่น้อง
ร้อยสามสิบห้า ครับแม่นี่ร้อยสามสิบ
สายพัฒนานะครับทองอู้ทองไงนะครับพี่น้อง
ท้องท้องใหญ่อยู่ครับงามผิวดีเลยครับ
ทองไงอ่างไงนะครับ
อ่าวันทวนหูจากความ
โอ้เชื่องดีนะพี่น้อง
เชื่องครับแม่นี่ขนาดอยู่กับผมมึงสามเดือนเลยครับเนี่ย
ครับ
วันที่เก้า ซื้อมาเก้าที่แล้วนะครับครบสามเดือน
ครับ
เชื่องผมจะมาเงินเลยว่าคุ้ยเชื่องคุ้ยมาจากเบ้ามาผ้าเอามาให้นะครับจาก สระบุรีนะครับ
แต่แต่ก่อนพ่อเคยเลี้ยงควายมาบ่ครับ
เคยเลี้ยงควายดำครับแต่สมัยปู่ย่าพาเลี้ยงหมดตากับบ่มีเชื่องบัดนี้ บ่มีจับได้จังซี่ครับ
ครับ
นี่แม่นี่แหละ หมูรุ่นนี้แม่นหมดครับนี่เชื่องทุกโต
ครับ การดูแลจังไดครับพ่อแต่ละมื้อการให้ยา
กันให้ยา ว่าแต่เลี้ยวเห็นหิวให้เลยเพราะว่าได้ว่า ว่าได้ว่า
เป็นเวลา
ที่ว่าให้เป็นเวลา
ครับ
พอเลี้ยงเขาแบบเลี้ยงแบบลูกเลยว่าแต่หิวให้กินเลย
ครับ
หญ้านี่คือเกี่ยวเกี่ยวมาไว้จังสันนะครับเกี่ยวมาไว้จังซี่ห่อไปกิน
ครับ
ฟางนี่คือกินตลอดคืนเลยกันมีฟางไว้ให้จังสันเลยนะครับ
ครับ
อยากก็คืออย่างกินเลย
แนมหนาย่ำใดก็เอาให้กินเล่นบ่ครับ
นอนเบิงอยู่นี่ซ้ำเบิงลูกนะครับ
<laughs>
เราตอนนี้ลายเป็นหุบหิวให้กินเลยก็ได้อ้วนท้วนเฮาเลี้ยงเฮาก็ฮักเนาะครับเลี้ยงก็ฮักสำลูกผู้นึง
ครับ
เลี้ยงแล้วก็ มีความผูกพัน ก็เห็นแล้วคุ้ยเขาเชื่องทีเขาก็หักเนาะครับ เบิ่งทีละแค่แค่สามเดือนมาอยู่น้ำกันจากคุ้ยที่มันเคยสนสะพายนะครับ
นี่นะพี่น้อง เปลี่ยนไปหลายนะครับ
เออเปลี่ยนไปผู้เป็นผ้ามาเพิ่นก็ว่าเปลี่ยนไปหลาย
เปลี่ยนไปหลายนะพี่น้องอ้วนขึ้นหลายนะครับ
อ่าครับ อ้วนกันหลายหูจากความ
ท้องกับประมาณ
ท้องก็งาม
แปดเดือนนะครับพี่น้อง
หูก็หู
ท้องพอคุ้มฝูงนะครับเป็นควายดอนอุทัย
เป็น มันเป็นคุ้ยสุขความสุขอย่างหนึ่งของผู้เฒ่ารุ่นผมเลยนะครับ
ครับ
ห้าสิบกว่านี่ถือว่า ได้เลี้ยงกล้วยจังซี่แหละครับจังซี่บ่ถึงบ่มีหลานแต่ว่าก็
<laughs>
เลี้ยงแทนหลานไปครับ
ครับ
รู้สึกว่า เขาก็ซ้ำลูกเต้าแล้วซ้ำหลานแล้ววะเนี่ยดูแลเขาอย่างโดยเลี้ยงโดยใจรักอีหลี เขาก็เชื่องนะมันที่เขาที่รอดไปรอดมากกับว่ามีการตำการส้นนะครับ
อ๋อลอดแข้งลอดขาได้เบิดบ่ครับ
หูมันอย่าง หลอดแข้งหลอดขายามนอนยังสิ แต่ผมเข้าไปพุ่นเอาไปนอนนั่นสิกะเขานอนแล้วโยงสิกะตัวอื่นก็มานอนลงกลางขางเลี้ยกันยังสิแหละครับ
ครับ
ก็เป็นอย่าง ก็ดีนะครับก็เลยรู้สึกว่า
มีคนมาให้กำไรไปพ่อ
มีคนมาให้กำไรอยู่ครับแต่ว่าว่าท่านเว้าเลี้ยงที่ขายเลยครับนี่จะ หักอยู่ครับ
เลี้ยงควายสามเดือนนะครับพี่น้องได้กำไรนะครับ
นี่แหละครับบ่าวหมอบไปบ่าวหมอบไปเห็นเราก็เลย บ่าวหมอบผู้ไทยนี่เราไปเห็นเราก็เลย พาลูกชายผมไปซื้อมาให้นะครับ
อ๋อโอ้นะครับพี่น้อง
ก็เลยเลยมาเลี้ยงเป็นอย่างบุญอย่างคุณอยู่นี่คำคุณ อ๋อ มีนำกันมาที่แรกๆมีสามโตนะครับ
สามตัวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งอีก
อันนี้เพิ่ง
สองตัวที่เหลือนะพี่น้องก่อนนะครับเดี๋ยวตัวนี้เขาคอกก่อนนะครับ
เพิ่งอีกสองโตนะครับ พระแม่ชมพู่เขาคอกก็ลูกมามาเขาคอกก็ลูกมามา ชมพู่มามามาลูกมา เขาก่อนเห็นเขาเล่นน้ำมาได้นะครับ
เห็นเขาเล่นน้ำก็อยากเล่นนะครับพี่น้อง
บ่ลงสาแต่ว่าถือสายยางมาได้นะครับ ยางหาเลย
<laughs>
มาคักไปลูกเขาคอกกันลูกไป ไปเร็วเข้าไปแม่ชมพู่เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน ไปลูกไปไปเข้าไปก่อน นะครับ
มีกุญแจล็อกคอกอย่างดีนะครับพี่น้อง
คนมาเมืองหลายครับอันตราย
<laughs>
กันไว้ก่อนห้าลักกล้วยผม
มีกุญแจล็อกไว้พร้อมนะพี่น้อง
ลูกแกกุญแจล็อกไว้อย่างดีเลยครับ
ล็อกหน้าบ้านก็ล็อกนะครับล็อกคอกควายก็ล็อกนะครับ
กันไว้ก่อนครับเศรษฐกิจทั้งที่ว่าได้ดอกแข่งเข้าบ้านสารคามถือคุ้ยเขาหลักคุ้ยหลักง่วยอยู่ครับ ป้องกันไว้ก่อนครับมาพิงกี้ออกมาลูกมา
แม่พิงกี้นะครับพี่น้อง
แม่พิงกี้ครับแม่นี่กระท้องเพื่อนครับนี่ แม่นี่กระท้องคือกันมาลูกมา
มาโซ่โตเนี่ยนะครับ
พิงกี้ออกมาออกมา ออกมาพี่ลูกมาออกมาข้าวเดียว ขวนเอ้ยออกมานะบ่ขวนหยุดฉีดน้ำเร็ว คันฉีดน้ำบ่ออก
<laughs>
อันนี้ก็ หู้คักนี่ก็ได้ครับนี่ ร้อยสามสิบบวกครับนี่ร้อยสามสิบกว่านี่
สามสิบ น้อยๆนะครับพี่น้องตัวนี้
ครับผมแม่นี่ก็หูครับมาน้ำกันที่เบาหมอบออกมาให้เลยครับนี่
ครับ
สองโตนี่
นิสัยใจคอเป็นยังไงครับพ่อตัวนี้
ดีครับดี บอบอมาลึงตึงตังหูคือกันมาทุกโตให้วางทีซะ
ครับ
นี่ก็ได้ถ้าว่าเห็นหญ้าเนี่ยอยากรู้ใส่หญ้าดี
โอ้นะครับนี่
หยุดลูกหยุดหยุดไป
กินหญ้าดีนะครับพี่น้อง
อ่ากินหญ้าดีผมมักกินหญ้าดี กินหญ้าดีแล้วก็เชื่อง
ครับ
ท้องไงพี่น้องครับนี่ก็ท้องคือกัน
ท้องใหญ่
หญ้านี่ กินเลยมัดมือครับกินหญ้าดีเชื่อง
ครับ
บ่มีว่าสิตำลูกตำหลานบ่มีว่าสิ ผุดฟัดใส่ผู้นั้นผู้นี้นะครับ ผลออกมาเลย
แม่แล้ว พ่อบ่อยู่แม่ก็ดูแลได้นะครับ
พอพออยู่กับแม่ดูแลไปพอเป็นอย่างเอาหยาน้ำมายังให้นั่งเล่นน้ำเลยตลอดมือครับนี่
ครับ
เขานอนอยู่ในไส้ข้างในนี่นั่งเล่นในตลอดมือ อันนี้ลูกไส้เขาเจ้าขวัญครับนี่
ลูกชายนะครับเจ้าขวัญนะครับ
ใส่ซื้อว่าขวัญถุงเนาะครับเป็นตัวแรกที่นั่นนะครับนี่
ตัวผู้นะครับพี่น้อง
ตัวผู้ครับ
ที่ได้มาพ่อเขาเป็นสายอุทัยนะครับของ พีพ่นนะครับพี่น้อง สระบุรีนะครับ พอเป็นควายสายอุทัยนะครับเนี่ย ควายดอนสายอุทัย
เป็นดอนงามนะครับตัวนี้ก็หู้ครับเชื่อง เล่นได้หยังได้ครับนี่นอนอยู่ในคอกนี่มานอนหยอกเขานี่
ครับ
ดีนะครับเป็นควายนุ่มน้อย
นี่นะพี่น้อง
ประมาณปีกว่าว่าบ้าหมอบ
ครับปีกว่านะพี่น้องประมาณ
เพราะว่าผมไม่ได้ดูวันกำเนิดเขานะครับก็เลยไม่รู้ว่าจะปีแท้
ประมาณสิบสามสิบสี่เดือนนะครับพี่น้อง
ผิวพรรณดีเล็บดีเลยครับตัวนี้ผิวพรรณดีเล็บดีว่าจะเก็บไว้เป็นพอพันธุ์อยู่
นี่
แถวบ้านบ่มีควายดอนนะครับ
ครับ
เก็บไว้
มีคนมาทาบทามไว้แล้วหลายนะครับพี่น้อง
คนมาทาบทามเลยครับอยากได้ไปเป็นพอพันธุ์พะนะไม่ห้อยกับมาวนจนปิดประตูไว้คนละ
<laughs> นี่นะพี่น้อง
อะไรว่าท่านบาดอก
ควายตัวนี้หลังหลังดีท้ายดีนะพี่น้อง
ครับ
หลังตรงท้ายบ่หักนะครับ
ถ่าย ถ่ายงามครับ
ท้ายงามนะครับ
หำใครหำก็ดี
ไข่หำดีนะพี่น้อง ควาย กินหัวอาหารบ่ทันเป็นนะครับ
หัวหารบ่เป็นห้ำบ่เป็นครับนี่
<laughs> ซื้อมาให้กินแล้วบ่กินนะพี่น้อง
กินแต่หญ้าจังซี่แหละครับ
กินแต่หญ้านะครับนี่ อ้วนสมบูรณ์ดีนะครับ
บ่มีบ่มีกาดำเลยตัวนี้
โอ้ ครับ
เบิ่งตากับบ่แม่นเลยครับตาไปติดแนวอื่นซื่อ
ครับ อ๋อคือเผือกเผือกสำลีเลยนะครับพี่น้อง
เผือกสวยเลยครับตัวนี้
เล็บ เล็บเผือกเขาเผือกเลยนะครับตัวนี้
อ่า
สวยนะพี่น้องกินหญ้าดี เดี๋ยว เบิ่งอีกตัวนึงนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวเบิ้งเบิ้งอีกตัวหนึ่งครับติมาใหม่ครับ
มาใหม่นะครับ
แม่นี่ซื้อแม่เก้านะครับพอได้วันที่เก้าเดือนเก้าปีเก้า
ครับ
ซื้อเก้า
ซื้อเก้า
<laughs> ซื้อเก้า
<laughs> มือดีนะพี่น้องมาใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้
มือดีครับ บ่าวมอบพาไปเอาอีกแล้วครับตัวนี้อยู่นี่ยกเครดิตให้บ่าวมอบครับเพราะว่าเพิ่นพาไปซื้อมา ไว้ใจได้ทุกโตครับ
ไปเบิ่งควายนะพี่น้อง
อยากให้ พอได้มีพันธุ์มีอย่างเนาะครับ
พ่อเพิ่นมักควายดอนนะครับ
นี่แม่นี่ก็ หู้ครับควายดอนนี่หู้คำคูณครับ
ออกมาได้ไหมครับพ่อ
ได้ได้เดี๋ยวพอแก้เชือกก่อน
อ๋อเดี๋ยวรอแกมัดก่อนนะครับ
ควายเพิ่งมาใหม่ สองมือสามมือนะครับมาวันที่เก้านะครับมือนี้กับวันที่
มาวันที่เก้านะครับพี่น้องเก้าเดือนเก้านะครับ
ไหลมานะครับท้องคือกันครับแม่นี่ท้องเจ็ดเดือน
ซื้อเก้า ทองเจ็ดเดือนทองแก้วขวัญนะครับ
แก้วขวัญครับลูกแก้วผ้าครับเป็นแก้วผ้า นี่ครับแม่นี่กับหู้ครับนี่
แม่นี่นี่ที่สูงก็มูแดนนะพ่อนะ
สูงกว่ามูครับ
ประมาณร้อยสามเจ็ดนะครับพี่น้องวัดเอง
ร้อยสามเจ็ดครับผม
ผมวัดเองกับมือนะครับ
นี่ครับ
อ่า
เดี๋ยวยา
นี่นะครับพี่น้อง
เพราะไปยังครับหู้ครับ
หูนะครับ
ยืนสวยแม่นี่ ครับ
ยืนดีนะครับพี่
กล้วยตัวนี้ที่ถึกพัฒนามาอยู่ดอกเพราะว่ารูปลักษณะหัว
หน้าตาเขาบ่คือควายเก่านะพ่อเนาะ
หน้าตาเขาทรงเขา ครับคือกล้วยเก่า
น่าจะพัฒนามา
หู้ครับมาอยู่นี่คูณทุกโตเฮ้ยมันผมหักเขาบุ รู้สึกว่าเขาคำคูณทุกโตอยู่บ่สิทธิ์บ่ต่ำบ่ส้น
ครับ
ลูกหลานก็ได้
จับง่ายใบง่ายนะพี่น้อง
เออ ง่ายไปง่าย
อ่ะปล่อยนะครับพี่น้องปล่อยกินเลยพ่อ
อ่าป่ายาง ปิดประตูไว้นะลูกไอ้ควายไม่ห้าออกไป
ไว้ไปแล้วนะพี่น้อง
แม่ชมพู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปล่อยออกมานะครับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยไปก่อนลูก เปิดประตูเองก็เปลี่ยนได้นี่
<laughs>
<laughs> ขึ้นออกหนึ่งขึ้นหนึ่งนอนหลับออกมายางอยู่ข้างนอกเลย
ครับ
ยางในสวนนี่มาถึงโตเลย
โอ
เออ้แต่ว่าก็บ่บ่เป็นหยังบ่ไปส้นไปต่ำหยังก็มีแต่ยางหากินต้องแรงต้องแรงอย่างนี้เสียง
ป่ะเดี๋ยวพาไปเบิ้งนะพี่น้องนะ
เลี้ยงเราก็มีความสุขกับเลี้ยงควายเผือกนะครับแล้วแต่ผู้มักนะครับ การผู้ใดคิดว่ามือใหม่คือผมอยากเลี้ยงนะครับ ก็เลยให้เลี้ยงด้วยใจหลักเขาเด้อครับบ่แม่นว่ามาเลี้ยงเป็นธุรกิจ
ครับ
เลี้ยงด้วยใจเขาจะได้ตอบกลับมาแบบความรักจากควายเขาที่บ่ หายบ่ซนบ่ต่ำบ่หยังเฮา
แม่นนะพี่น้อง
เฮาเลี้ยงแบบว่าเฮาฮักเขาอีหลีเฮาจึงเอามาเลี้ยงบ่แม่นเลี้ยงตามกระแสครับ
อ๋อ
เลี้ยงกลางกระแสว่าควายขึ้นราคาไปเอามาเลี้ยงนี่ผมบอกเลยเลยว่า มันที่มันที่บ่แม่นว่าซื้อมาปุ๊บสิได้ปั๊บเลยเด้
ครับ
มันต้องใช้เวลานะครับแต่ว่านี่เฮาเลี้ยงแบบนี้เฮาก็เลี้ยงไปเฮาก็ฮักเข้าไปรู้สึกว่าเขานี่ คำคูณกับเฮามีความรู้สึกว่าเขาฮักเฮาคือเฮาฮักเขา
ครับ
แต่ขนาดแต่ขนาดหมาตัวนี้ก็ยังไปนอนเฟี้ยน้ำกันเนาะครับมันบ่ชนหมานะครับคือเบิ่งเอา
ครับหมาก็ฮู้นะครับพี่น้อง
เล่นกันได้ครับ
หมาก็อยู่น้ำควายนะครับ
หมาก็อยากอยู่น้ำคุ้ยครับนี่แหละครับเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงเขาเขาก็ฮักเขา อย่ามันว่าเขาว่าให้เอามาเลี้ยงหรือเห็นเขาอยากเลี้ยงก็อยากเลี้ยงน้ำเขาแล้วก็บ่ฮัก เดี๋ยวก็ฆ่าเดี๋ยวก็ฟาดอย่าไปเลี้ยงครับกันจังซั่นมันทรมานสัตว์
ครับ บ่บ่ตีบ่ด่าเล่นบ่พ่อ
บ่ตีบ่ด่าอะไรซ้ำลูกผู้หนึ่งเลยครับ
<laughs> โอ้นี่นะพี่น้อง
เลี้ยงไปความสุขของผู้เฒ่าเขาว่านี่ผมได้ยินแต่ว่าควายบำบัดเนาะครับ
ครับ
ที่แม่นผมแหละครับนี่ถึงไอ้กี้ผมอ้วนหลายกว่านี้
ครับ
บัดนี้ผมเอาควายมาเลี้ยงนี่ผมจ่อยลงไงรู้สึกว่าบ่เมื่อยบ่ล้าปานเก่านะครับ
โอ้ ครับ
ก็ดีผมว่าดีนะครับลองหันมาใส่ชีวิตแบบ พื้นบ้านแบบรัชกาลที่เก่าเพิ่นเว้าไว้เนาะครับว่า พอเพียงพออยู่ นี่แหละครับ
สุขภาพร่างกายก็ดีนะครับพี่น้อง
สุขภาพร่างกายเฮาก็ดีนำ
จิตใจก็ดีนะครับ
ทั้งหมดนี่ก็ได้มาจากลูกชายนะครับบ่าวม็อบเป็นผู้ไปหามาให้เนาะครับก็ได้เลี้ยง
พากันเรียนหาควายนะพี่น้อง
แลนหาควายเผือกเพราะผมนี่มักสายควายเผือกเนาะครับ ยกเครดิตให้เลยนี่เพราะว่า ได้มาเลี้ยงมาเบิ่งมาลูบมาแย่งอยู่ทุกมื้อนี่ก็ย้อนเพิ่น ครับผม
แถวบ้านเฮานี่มีหลายบ่พ่อ
ตำบลหนองไห้อำเภอวาปีนี่มีอยู่สามตัวครับที่เป็นน้อยๆตัวน้อยๆอยู่
อ๋อ
บ่รวมของผมนี่มีอยู่สามตัว
ครับ
อ่านอกนั้นบ่มีอีกแล้วหมดตำบลเลย
ครับ
เพราะว่าถามเบิ่งหมดแล้วบ่มีไผมีผู้เฒ่าผู้แก่เป็นยังลังมาเบิ่งนะครับว่าบ่เคยเห็นควายเผือกดนแล้วนะว่า
อ๋อแถวบ้านเฮาได้
เขตเขตสารคามนี่หน่อยครับผมว่าหมดเขตสารคามนี่บ่น่าสิถึงห้าสิบตัว
ครับ
เพราะว่าควายเผือกบ่มีผู้อนุรักษ์ไว้เนาะครับ อยากอนุรักษ์เขาไว้เบิ่งงามๆเนาะ
ครับ ให้พ่อฝากพี่ฝากน้องนะครับพ่อสุดท้ายในการเลี้ยงครับผม
นี่แหละครับ ครับก็ การเลี้ยงนี่ก็ให้เฮา เลี้ยงด้วยใจคือผมว่านะครับการเลี้ยงด้วยความรักมัน เขาก็จะให้คุณกับเฮาควายนี่เป็นสัตว์ที่ให้คุณนะครับเพราะว่า
ครับ
สมัยก่อนเฮาเขาไถให้ไถนานี่ บางคนสมัยกี้ๆผมเห็นแล้วไถให้ไถนาไถแล้วก็ไปฆ่าเขาไปหยังเขาทั้งที่ บ่รู้จักคุณจากหยังเขานะครับควายแม่นควายนี่มีคุณกว่าคนเนาะครับ
ครับ
ก็อยากให้เลี้ยงด้วยใจอีหลีกันบ่รักอีหลีหรือบ่นั่นอีหลีอย่าไปเอามาเลี้ยงครับอย่าไปตามกระแส
ครับผม
ก็เลี้ยงเฮาเลี้ยงด้วยใจอีหลีมันก็ดีเพิ่นบอกผมว่าสามปีแรกคนเลี้ยงควายนะครับอีกสามปีหลังควายที่เลี้ยงคนนะครับ
อืมอันนี้สามเดือนสามเดือนได้แล้ว
ผมก็ติรอเบิ่งนะครับ อันนี้ผมเบิ่งเลี้ยงได้สามสี่เดือนนะครับผมก็สิลองเบิ่งคือกันเนาะครับ
นะครับ
อ่า
ครับฝากเบอร์โทรเนี่ยพ่อหาผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถาม
อ๋อเบอร์โทรผมบอกครับ
ครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด เก้าศูนย์สอง ห้าเก้าเจ็ดเจ็ดครับสมพงษ์ปาประแพ
ครับผมผู้ใดมีคำถามนะครับ
ครับ
อยากสอบถามนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ
ครับ
พี่น้อง
ครับผมอืมได้ได้นะครับกับมามาพัฒนาควายไปนำกันเนาะครับเนาะ
กะ ครับ
พัฒนาควายเฮาไปนำกันเพราะว่าควายมันเป็นมรดกของประเทศไทยเฮาเลย
ครับ
ประเทศอื่นเขาบ่มีควายงามปานเฮาเนาะครับคันเฮาซอยกันอนุรักษ์พัฒนาไปคิดว่าควายไทยเฮาสิไปเมืองนอกได้คืองัวเขานำเขามาเลื่อนลอยคือกันเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ
ไปนะครับ ขอบคุณหลาย ๆนะครับพ่อสวัสดีครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ